สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ ชื่อเสียงโด่งดัง ประสาน เดินหน้าต่อ ผู้คุ้มครอง เจริญก้าวหน้า คุณงามความดี ขอพร แคล้วคลาด คุณเป็นคนที่สะสมบุญบารมีนะคะ คุณมีคุณงามความดีนะคะ คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดูแลคุณนะคะ จะทำให้คุณแคล้วคลาดนะคะ จากอุปสรรคต่างๆ อันตรายต่างๆนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนดีนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คุณจะได้รับการสนับสนุนนะคะ หรือว่า support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในอนาคตข้างหน้านะคะ คุณจะสามารถเหมือนกับเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมี มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ที่รู้สึกได้ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าสัมผัสได้ถึงท่านนะคะ พรที่คุณขอไว้นะคะ ท่านได้รับรู้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้นะคะ กับสิ่งที่คุณได้ขอไว้นะคะ คุณจะได้รับพรจากสิ่งที่คุณได้ขอไว้นะคะ หากคุณเป็นคนที่มีบุญกุศลคุณงามความดีที่กระทำมาอยู่แล้วนะคะ คุณจะได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ ในสายงานหรือว่าในสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานหรือว่าในเรื่องราวต่างๆที่คุณได้เคยปฏิบัติได้เคยทำมานะคะ คุณจะได้รับความเจริญรุ่งเรืองที่เติบโตขึ้นมากขึ้น เรื่องราวอะไรต่างๆที่เคยเป็นอุปสรรคของคุณนะ คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ คุณจะได้สามารถเดินหน้าต่อได้กับชีวิตข้างหน้านะคะ มาดูไพ่คู่บุญนะคะ อยากจะบอกอะไร ช่วงชีวิตที่ดีขึ้น ลงมือทำ แบ่งปันสุข ปลอดภัย ความจำเป็น มหาเสน่ห์ พื้นที่แห่งการพัฒนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่านะคะ หากคุณมีความจำเป็นบางอย่างที่คุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณนะคะ แล้วคุณอาจจะมีความกลัวหรือความไม่แน่ใจเกิดขึ้นในจิตใจของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่านะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ว่าเส้นทางของคุณที่คุณกำลังจะดำเนินไปนะคะ ปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะ คุณจะสามารถมีพื้นที่แห่งการพัฒนา และก็การเรียนรู้การเติบโตในชีวิตของคุณได้นะคะ ขอให้คุณได้ลงมือทำนะคะ แล้วก็ปฏิบัตินะคะ ในสิ่งที่คุณจะต้องดำเนินต่อไป อย่าท้อถอยนะคะ แล้วก็ร่วมกับการแบ่งปัน แบ่งปันช่วยเหลือผู้คนนะคะ คุณจะได้รับความสุขกลับคืนมานะคะ และคุณจะเป็นคนที่มีผู้คนให้ความสนใจมหาเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าจะทางด้านการค้าการขายหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีเสน่ห์นะคะ เป็นผลดีในการทำงานของคุณ และทำให้คุณได้มีช่วงชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ดีขึ้นกว่าเดิม ขอให้ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของคุณ และเชื่อในคุณงามความดีของคุณนะคะ ว่าคุณจะได้มีการพัฒนาขึ้นเติบโตขึ้นในสายงาน หรือว่าในสิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะคะ